สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับสตังค์ไก่ชน วันนี้ ผมจะมารีวิวคันเบ็ดทองคำแล้วก็ ทุ่นเบ็ดตกปลางบสิบบาทนี่ครับผม อันนี้คือคันเดิมที่รีวิวให้ดูแล้วนะครับผมแต่ผมไปเปลี่ยนเชือกมา อันนี้งบสิบบาทเหมือนกันนะครับผมผมมัดเองนะครับใส่ลูกปัดนี่เลย นี่ครับผมไปซื้อจากร้านค้ามาครับบ้านใครมีนะครับผมก็ สามารถไปซื้อได้นะครับ นี่เลยครับผมผมใช้ตะขอน้อยครับ จริงๆคันนี้เป็นคันเบ็ดตกกุ้งก็สามารถตกปลาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะไป ตกปลากันให้ทุกคนดูนะครับทั้งสองคันนี้ มันจะรอดหรือจะร่วงไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์มาแค่นี้ครับ แต่ในถังยังไม่ได้ใส่น้ำนะครับผมแล้วก็เรามาถึงเป้าหมายนะครับผมผมจะ บอกเป้าหมายครับ นี่ครับผมข้างหลังผมคือเป้าหมายผมนะครับเดี๋ยวผมจะ มาเกี่ยวเหยื่อเดี๋ยวผมจะมาลองทีละคันกันให้ทุกคนดูครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการเกี่ยวเหยื่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวคันเบ็ดทองคำเป็นคันแรกนะครับผม วันนี้เอาเป็นว่ารีวิวคันเบ็ดทองคำกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ ไปหย่อนให้ทุกคนดูกันนะครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ไปดูกันนะครับ นี่เลยครับ เป้าหมายครับผม นี่เลยครับ ต้องรอก่อนนะครับว่ามันจะได้หรือไม่ได้ ทุกคนครับตอนนี้ครับปลามันกำลังเริ่มขยับครับดูครับมันท้าทายกับผมมากเลยครับ นี่ครับ เอ้าไม่ได้เลยนะ ดูฮะ เอ้านึกว่าปลาจะได้แล้ว ย้อนมาอีกทีนึง
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย
โอ้ อะไรเนี่ยทุกคนนี่ นี่ครับ พวกมันนี่ชอบท้าทายกับผมมากเลยฮะ ย้อนใหม่
ทำไมต้องมาตกระกำลำบาก
นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ครับผมจะได้ปลาแล้วครับผมนี่เลยครับ โอ้ อย่างแรกทำไมผมได้แต่ปลาหมอน้อยดูดิครับนี่เลย ผมว่าคันนี้ครับมันใช้ได้จริงครับใช้ตกปลาได้จริง นี่เลยเดี๋ยวผมจะเอาปลาใส่ถังครับไปครับ นี่เลย ไอหมอน้อยครับดูฮะ โอ้โห ตัวน้อยจริง นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการครับ เอาออกครับ นี่เลย ล่วงไปแล้วฮะล่วงไปแล้วล่วงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ ทำการครับเอาคันนี้ครับมาลองให้ทุกคนอีกคันหนึ่งครับ นี่นะครับผม อีกคันหนึ่งครับเกี่ยวเหยื่อเดี๋ยวผมจะไปย่อนคันหนึ่งกันนะครับ คันนี้ครับมันยาวกว่าคันที่เมื่อกี้ครับ ผมนะครับ มันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะฮะมาดูกัน นี่ครับ นั่งรอ นี่ครับ มันเอาจริงครับผมตอนนี้ครับนี่ครับ โอ้ยปลาหมอตัวใหญ่อีกแล้วครับได้มา อีกตัวหนึ่งก็เป็นสองตัวนะครับนี่ นี่ครับผมผมจะเอาไปใส่ถังนะครับ นี่ครับ คันที่ผมไปตกมานะ นี่ผมปักไว้ นี่มันได้ นี่มันได้มากินแล้วปลาหมอครับเป้าหมายผมนะ นี่เลยครับ ปล่อยครับผมนี่ได้สามตัวดูครับ นี่ครับผม มันว่ายทวนน้ำครับในถังนี่ทุกคนนะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ตกปลาครับแต่ผมไปเจอปูนะครับตรงนาครับ โอ้นี่ดูครับ โอ้มันปี้กันนะครับดูดิครับ <laughs> นี่ครับตัวน้อยมันยังปี้กันรุ่นนี้ครับมันปี้กันจริงๆแต่ในถังนี้มีครับตัวใหญ่กว่านี้ครับมาดูนะ นี่ครับ โอ้ ตัวใหญ่ไปเริ่มเทิมครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกำลังจะนำปูครับมาใส่ไว้ใน อันนี้ครับในโหลนี้ครับผมว่า ดูสิครับว่ามันจะหนีผมวะ เดี๋ยวผมต้องระวังนะมันจะสู้ผมนี่ครับ นี่เลย จะสู้ผมแล้ว <laughs> นี่ครับ หมอไม่จะช่วยกูแล้ว นี่ฮะโอ้นี่ครับ โอ้ นี่เลย อุ้ย นี่ นี่ครับ โอ้ยนี่จะเข้าไหมจะเข้าไหมนี่ครับปล่อยไปเลยครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งฮะโอ้โหนี่ครับกล้ามข้างเดียว นี่เลย โอ้ยนี่ครับตัวที่สองโอ้ดีครับ มันสู้เก่งครับมันสู้เก่ง นี่ครับตัวที่สามไม่รู้ว่ามันจะได้เปล่า นี่ฮะ
ซื้อเค้กให้ด้วย
นี่ฮะ ตัวที่สาม นี่ครับ ตัวที่สี่ นี่ครับตัวที่สี่นะครับโอ้โห พวกมันนี่มันไม่สู้ผมนะตอนแรกมันจะสู้แล้วนี่โอ้โห นี่ครับผม นี่ปูที่ได้นะครับนี่ปลาหมอที่ได้มา นี่ตัวใหญ่เบลอเบล่า นี่ครับตัวนี้ครับเพิ่งไปตกมาได้ ตกตามนานะครับอันนี้ครับตัวนี้ตกตามนาไม่ใช่ตกตามบ่อครับ นี่ครับผมใช้เบ็ดคันทองครับตกไปแล้วนะครับ แต่มันสามารถต่อกันได้ สามารถถอดเก็บได้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้ปลานะครับผมตอนนี้ครับเหมือนผมจะได้ปลาแล้วครับ ตอนนี้ครับกำลังฮึดขึ้นมา นี่ครับ ผมหมออีกแล้วทำไมครับได้แต่ผมหมอครับ ผมไม่ ผมไม่เคยได้ปลาช่อนหลายครั้งนะ ได้แค่บางครั้งเลย นี่ฮะ ตรงนานี่แหละ นี่นาหน้าบ้านผมที่ผมตกมานะครับ โอ้โห นี่ ดูว่า นี่ ตัวตัวใหญ่หน่อย นี่ครับ นี่คือเบ็ดทองคำนะครับ ที่ผมตกมาได้นี่ครับผม แต่สามารถ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายเบ็ดตกปลานะครับ ใครที่ชอบตกปลาก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ด้วยครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ